สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam23 ครับ วันนี้ก็อยู่เกม Batman Arkham Asylum Game of the Year นั่นเองแท้แดน <laughs> ขึ้นชื่อว่าเป็น Game of the Year นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ และความตั้งใจเน้นย้ำนะครับว่าความตั้งใจเนี่ยเขาใส่ลงไปเต็มร้อยจริงๆนะครับสำหรับลูกเล่นรายละเอียดต่างๆของเกมนี้นะฮะ ทำออกมาได้พิถีพิถันมากๆเลยครับผม โอเคนะฮะและสำหรับเนื้อเรื่องเกมนี้นะครับ ก็คือว่าเจ้าแบทแมนเนี่ยนะฮะเขาจับ เราจะได้รับบทเป็นแบทแมนก่อนบอกตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะนี่เป็นแบทโมบิลเป็น Bat Car อะไรก็ตามนั่นแหละ ไปแล้ว นะฮะเราจับตัวโจ๊กเกอร์ได้นะครับ แล้วเราก็พามันไปส่งที่อาร์แคมนะฮะก็คือโรงพยาบาลบ้านั่นเองนะครับอาร์แคมนี่จะเป็นโรงพยาบาลผู้ป่วยทางจิตโรคประสาทอะไรพวกนี้นะฮะเพื่อที่ว่าจะนำไปรักษาบำบัดหรือ อะไรต่ออะไรต่อนะฮะ
Stand back, fool. I've got a bomb. Huh? All right.
โจ๊กเกอร์ไม่กับเพอเจอบ้าๆบอๆไปเรื่อยนะฮะ
<laughs>
โอเค นี่ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ intro ก่อนเริ่มเกมนะฮะที่ว่า เราจับโจ๊กเกอร์ได้แล้วก็พามาส่งนั่นเอง ก็จะเห็นว่า <laughs> สถานที่แม่งเหมาะกับคนบ้ามากนะฮะ คือไม่ใช่ว่าเหมาะเพื่อดีขึ้นนะ เหมาะกับการบ้าเพิ่มขึ้นอีก ส่งคนธรรมดาไปอยู่ก็จะเป็นบ้าอยู่แล้วดูดิโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงไหนกันแล้ววะอ๋อพามาส่ง แดนโอ้ดูรายละเอียดสิ แสงและเงา โอ้ ชุดเกราะแบทแมน โอ้ ทุกอย่างมันดูดีมากเลย ชอบจังเลยให้ตายสิ ชอบอะจริงๆนะ
<laughs>
ฮือ
Hey, Sharpie. Love what you've done with the place.
นะฮะ
That's Warden Shop to you.
ก็แนะนำนะครับว่าให้สังเกต
Pose!
Yo, Frankie,
รายละเอียดต่างๆในเกมนะครับไม่
how's the wife and kids?
ว่า
You miss me?
Shut it, clown!
<gasps>
<laughs>
A lot of people here really want to talk to you.
นี่ไอ้พวกนี้ก็เหมือนว่า มีแต่คนเกลียดโจ๊กเกอร์นั่นเองประมาณนั้นนะฮะ ยกเว้นพวกลูกน้องโจ๊กเกอร์ประมาณนั้น
Really? I don't mind walking.
นะก็แนะนำให้ดูรายละเอียดต่างๆนะ
Not so tight, boys.
ฮะ ไม่ว่าจะเป็น
You'll crease the suit.
พวก รอยริ้วตีนกาตีนไก่บนหน้าอะไรต่อ
Get filthy degenerate out of here!
อะไร รายละเอียดชุดเกราะแบทแมนเหงื่อ
Warden, something's not right. I'm going with him.
นู่นนี่นั่นทุกอย่างนะฮะ เขาทำออกมาได้ตั้งใจมากนะครับ เหมาะสมจริงๆ ที่จะได้ Game of the Year ไปครองนะฮะ ถือว่าสมแล้วจริงๆ เป็น Game of the Year เกมเดียวที่ ผมคิดว่า
Is Commissioner Gordon here yet?
โคตรๆอ่ะ
Yes, sir.
สมควรอย่าง
He's waiting for you down at patient handover.
ยิ่งอย่าง 100% เลยที่ คุณควรจะได้ตำแหน่งนี้ไปเลยนะฮะ
He got here just before you did.
เอาแหละเมื่อเข้ามาถึงเราก็จะถามหาจิมกอร์ดอนนะฮะสารวัตรที่เป็น
Sharpie loves his cat. Hey, Sharpie, you getting my good side?
ถ้าคุณดูหนังก็จะเห็นว่า จิมกอร์ดอนเนี่ยมี
Ah, but heck, they're all good, aren't they?
บทบาทยังไงบ้างนะฮะ ในเกมนี้ก็คล้ายๆกันนะฮะ เพียงแต่ว่าจิมกอร์ดอนใน
I want him securely locked away this time.
เกมเนี่ยเขาจะเหมือนว่าไปอัดสเตียรอยด์มา บ้างกล้ามก็เลยขึ้นนะแข็ง
Another escape.
Look at all this new security.
แรงอะไรประมาณ นี้ เอาละแบทแมนหมุนหมุนแบทแมนหมุน หมุน
How's a guy supposed to break out of here?
นะแค่หมุน นี่ภาพเพอยังสะบัดโอ้โหพลิ้วจริงๆ ไม่รู้ว่าอะไรนะ ผมของไอ้ลอร่าครอฟใน Tomb Raider เอ้ย Tomb Raider เออ จะขี่อย่างเดียวเลย จะขี่สุสานอย่างเดียวเลยนะฮะ
Oh, it's always nice to return to my sleek little <laughs> hacienda.
โอเคนะฮะก็อาจ จะนำอาจจะนะผมไม่แน่ใจนะคือผ้าคลุมแม่งผิวถูกใจมากเลยอ่ะ อาจจะนำมาจากแท็กติกเดียวกันก็ได้นะ ก็เป็นได้นะฮะ เราก็พาโจ๊กเกอร์มายังห้องนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องสแกนนั่นเอง ตรวจสอบนะฮะ และพอในเรื่องเกมเดินเรื่องไปสักพักนึงเนี่ย ตัวละครเรา ก็จะเริ่มมี acting มีท่าทาง
You know what? I prefer the good old
มีท่า action ต่างๆนานาเนี่ย
much more personal.
มากขึ้นให้เราได้กดใช้ได้ลอง action กันด้วยนะฮะ เอาล่ะ เจอสิ่งต้องสงสัยนะฮะ ฉันต้องการให้แกสแกนโจ๊กเกอร์อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ครับ มันมา จากแบทแมนนะฮะ
Ooh, what you sneak in with your bats? Come on, tell me, tell me.
Batarangs Bat-Claws
Batarangs, bat claws, ooh, bat smacks.
Bat Snack นะฮะ ขนมแบทแมนเหรอ โจ๊กเกอร์สแกนผ่านนะฮะ นี่แล้วก็กด Z ซูมได้นะฮะ ปึ๊บ
I want weapons on him at all times.
ดูสีหน้าโจ๊กเกอร์นะฮะ
Not let him out of your sight.
รายละเอียดเขาตั้งใจดีจริง
There'll be time enough for you later.
ๆมาดูหน้าแบทแมนกันบ้างดีกว่านะฮะ ฟึบซูมไปนู่นเลยไม่ได้ไม่ได้
Speaking of tick tock, tick tock.
ทิกทอกทิกทอก
Is that a crocodile I hear?
โจ๊กเกอร์ไม่กับเพอเจอบ้า บอคอแตกไปเรื่อย
What's up, Doc? Pencil me in for tomorrow at 4.
What's up dog นะฮะตัวละครต่างๆที่ยืนอยู่แถวๆนี้นะฮะ
We've got a lot of catching up to do.
ก็ จะมีบทบาททั้งนั้นเลยนะ ครับเห็นด็อกเตอร์ผู้หญิงคนนั้นไหม
Keep behind me.
ก็มีบทบาทเหมือนกันนะจ๊ะ อย่าคิดว่าเป็นแค่ตัวประกอบง่อยๆ
Okay, he's clear.
วันนี้ก็จะเป็นพัสดีของเรานะฮะ ไอ้อ้วนที่เราเจอตอนแรกนะฮะ
Ooh, it's my favorite show.
ที่ผมเรียกว่าไอ้อ้วนเนี่ยคือดูถูกมาหน่อยเพราะว่าแม่งเป็นคนที่เหมือนว่า
I mortal idiot. You'll never escape.
ไม่รู้ดิ ตามบทบาท <coughs> ทำตัวไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยถูกใจแบทแมนนะครับ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ซูมไปดูฝั่งนู้นนะคุณจะเห็นลูกน้องโจ๊กเกอร์ที่ถูกจับมาก่อนนะฮะ คุณก็ต้องปรับโฟกัสดีๆนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบลอนะฮะ
Telling you, the state of the wiring in these federal facilities
การปรับ โฟกัสของกล้องแบทแมนก็คือซูมให้ตรงนั่นเอง เวลาคุณซูมตรงๆโจ๊กเกอร์เนี่ย
well, it's shocking.
มันก็จะ โฟกัสที่โจ๊กเกอร์ถูกไหมแต่ถ้าขยับข้างออกมาหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire.
มันก็จะซูมที่ประตูเลย ปรับโฟกัส ที่ประตู
Just gotta check your prisoner, Officer Bullock.
ถือว่าเป็นการปรับ auto focus ที่ เยี่ยมยอดมากของเกมนี้นะฮะ
Whatever, just be quick.
Only following procedure.
อันนี้เขา ทำการเช็คนักโทษก่อนนะฮะว่าใช่จริงหรือเปล่า
Well, patient seems to be in satisfactory condition. Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours.
อือฮึ
There seems to be...
อู้โดนโจ๊กเกอร์ ขู่เขาให้แล้วนะฮะ
Need to take my temperature? I'd be happy to drop my pants.
He's all yours. Get him out of here.
Get him out of here พาเขาออกไปได้เลย
He's good. Get the door open.
เปิดประตูเลยนะฮะ ก็คือเช็คผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> โจ๊กเกอร์แม่งก็มาล็อกๆใส่คนอื่นนะฮะ จะบอกว่าความน่ากลัวความสยดสยองของเกมนี้น่ากลัวเนี่ย ถือว่าน้อยนะ โดยส่วนตัวผมว่า เพราะว่ามันเน้นไปในทางที่แบบว่าสยองซะมากกว่า
You heard the lady. We got another psycho on the way.
นะฮะสยองที่ว่า เฮ้ย บรรยากาศต่างๆ
Can you smell the excitement in the air?
แล้วก็ การที่ ความบ้าของโจ๊กเกอร์เนี่ยมันช่าง create map ต่างๆ create โรงพยาบาลบ้าให้มันบ้าขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้นะฮะคุณก็จะได้เห็นกัน
No? Must have been one of the guards then. Rocco boy! Is that you?
ในไม่นานนี้นะฮะ Croc oh boy is that you นะฮะ ไอ้นั่นก็คือ ครอกโอครอกโกคอกโกครอกโก R O C C O ครอกโกครอกโก
Get ready.
ไม่ใช่ ละ
Keep your weapons trained on it at all times.
นะ เอาละเล็งอาวุธไปที่ไอ้เบื้องตัวนั้นตลอดเวลานะฮะ มาดูเขากดโกรธนะ โอ้โหเปิดไฟได้ด้วยไว้ทางนู้น ฮึ ได้กลิ่นนะฮะ มองมาที่เราด้วยนะฮะ สายตรงสายตานะครับถือว่าทำมาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว โอ้มีกระพริบตาด้วยไงล่ะ I will hunt you down บืดปอกคอนี่ก็จะช็อตนะฮะตามคำสั่งตามรีโมทที่กดอะไรพวกนี้นะฮะตามที่เขาสั่งนั่นเองประมาณนั้นหรือเปล่า นะฮะเพื่อควบคุมไอ้ครอกโก้ครอกโก้ตัวนี้นะฮะ R O C C O ครอกโก้ครอกโก้
That reminds me, I really need to get me some new shoes.
Okay, move up.
ไปพังไปได้แล้วนะฮะต้องการรองเท้าใหม่อะไรตอนนี้ไปได้แล้วไป พาเข้าไปเนี่ย
Hold tight.
Hold tight
How come they let Batman pass security?
Whee!
<laughs> ลอยแบท
Great night for a party!
แมนผ่านระบบความป้องกันมาได้ไงเนี่ย
Not where you're going.
<laughs> The night is young, Bats.
นะฮะรายละเอียดกระป๋องเหล้าตรงนี้นะฮะ
I still have a trick or two up my sleeve.
ก็ ทุกอย่างแหละ ครับรายละเอียดเล็กน้อยมีผล
I mean,
ทั้งนั้นนะฮะ
don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here?
ดู สายตามันนะฮะพูดแล้วแม่งก็
<laughs>
ลอกๆใส่แล้วดูค้างมาดิ แหลม
I thought I told you to stay quiet.
แทงหน้าอกแตก ไหนบอกฉันบอกแกให้อยู่เงียบๆไง
Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut. It'll get you into trouble.
Tell me something.
มองสายตาก็มองไปที่แฟรงกี้นะฮะ
You've never let me catch you this easily. What are you really after?
ไหนบอกสิ แกไม่เคยยอมให้ จับง่ายขนาดนี้แก
Nothing much.
ต้องการอะไรกันแน่
Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion.
เดี๋ยวก่อนนะฮะขออนุญาต Audio Option แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  Music ต่ำๆหน่อยแล้วกัน โอเค
All thanks to you and a book of matches.
ไป ดูสายตาแม่งมองทะลุจิตวิญญาณผมไปแล้วอ่ะโอ้ โห
Was that the answer you wanted?
ดูดิ รายละเอียดกราฟิกตีนกงตีนกาโอ้โหทำออกมาได้ สยองดีจริงๆนะฮะสำหรับเกมนี้ นี่แบทแมนก็มองโจ๊กเกอร์ด้วยดูตาแบทแมนอ้าวมืดเลยมืด
What's he doing?
โจ๊กเกอร์ทำอะไรเนี่ ย
Stay where you are.
อยู่ที่ที่แกอยู่เลย
Get a flashlight! Get a light on him!
เปิดไฟเปิดไฟดูนี่นะฮะแบทแมนก็ห่วงว่าโจ๊กเกอร์จะหนีนะฮะล็อกไว้เลยบีบคอ
What? Don't you trust me?
Don't you trust me เนี่ยฮะ
Our guest has arrived.
ไป พาแขกมาส่งแล้ว ตืดตืดตืด ไป ขออนุญาตซูมนะฮะเพื่อดู
So, you're back.
รายละเอียดต่างๆ
You killed three of my crew when you busted out of here.
Only three? <laughs> I'll be sure to try harder next time.
ในฆ่าคนของฉันไป 3 คน
What say we aim for 100?
อะไรประมาณนั้นนะฮะ เอาละมาถึงจุดนี้เราก็เจอกับจิมกอร์ดอนนะ จะสังเกตว่าจิมกอร์ดอนเนี่ย เริ่มมีกงมีกล้ามแล้วนะ
Jim.
ลองนะจิม
Joker invades City Hall and holds the mayor hostage,
นะฮะดู ตัวใหญ่เหมือนจะปกป้องตัวเองได้บ้างแล้วนะฮะ
leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you. Yeah, it's been a hell of a night.
Yeah.
Hopefully the last one we'll ever have with him.
เฮ้ยรองเท้าแบบนี้มัน
Yeah, right.
Hold it there.
หยุดอยู่ตรงนั้นก่อนโทษทีแบท
Sorry, Batman.
แมน
Arkham staff only.
Arkham Staff Only นะฮะ
I assure you, if anyone's qualified, it's...
Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates.
I think he's talking about you, Bats.
ไม่กวนประสาทต่อยนะฮะโจ๊กเกอร์
Don't be a stranger. You're always welcome here.
You are very welcome here.
Gotta say, it's good to be back.
Good to be back.
You okay?
<laughs> คุณโอเคไหม
He surrendered almost without a fight.
เขายอมก่อนจะสู้ซะอีก
I don't like it.
ฉันไม่ชอบเลย
At least he's back where he belongs.
นะฮะ จิบเหล้าไป เอาละ
Get up!
Get up เอาแล้ว เอื้อ เอื้อ เอาแล้ว
Joker's loose. Alert the warden.
เตือนวอร์เดนเลย อื้อหือชกกระจกเข้าไปดิ เอื้อ โอ้โห เตะหมอกระเด็น หมอกระเด็นกันเลยทีเดียว
Joke's on you.
The joke's on you. โอ้โห มันหัวเราะได้แบบ คือมันเป็นโจ๊กเกอร์ได้ที่ยอดเยี่ยมมากอะจริงๆนะ Honey I'm home นะฮะ ถ้าเรียก Honey แบบนี้ก็เดาว่าน่าจะเป็น Harley Quinn เลยทีเดียว โดดมาแล้วจ้า แบทแมน ฮะ
Welcome to the madhouse, Batman!
อ้าว มันเปิดบาเรีย แล้ว
I set a trap and you sprang it gloriously.
นะฮะ
Now let's get this party started.
มันก็วางกับดักให้เราได้เดินไปนั่นเอง เอาละ ตอนนี้ก็จะเป็นการสอนต่อสู้ขั้นพื้นฐานของแบทแมนนะครับ ก็คลิกขวานะฮะ เมาส์ขวา เวลาเห็นไอ้แสงสีฟ้าขึ้นตรงหัวเนี่ย อย่างเงี้ยปุ๊บนะฮะ มันจะเป็นการเตือนว่าศัตรูกำลังจะโจมตีเราแล้วนะครับ ฮึบ เราก็ทำการ action counter มาได้ counter attack นะฮะ คลิกขวาแล้วตามด้วยคลิกซ้ายต่อ มันจะเป็นการ strike ต่อไปด้วยนะครับ เอาลองดู กึก ปึก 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 มันก็จะได้ combo ท่ามากขึ้น โดดทีครึ่งห้องแบทแมน ติดครับ ติดกำแพงเมื่อกี้ เฮือ อุ้ง เอือ ไข่แตกไปซะมึง นั่นแค่ warm แบทแมน เอือ เอาเลยนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ ย่อลงเข้าไปด้านใน มันจะมี The Riddler ให้เก็บเป็นชิ้นแรกของเกมนะฮะ ก็เก็บซะนะครับ ผมจะขออธิบายเรื่อง The Riddler นี้หน่อยนะ The Riddler พวกนี้นะครับ เราก็จะสามารถ พอเราเก็บไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะได้ EXP ด้วยนะฮะ และเวลาเราได้ EXP เนี่ย เราก็จะสามารถนำมาอัปเกรดตัวละครแบทแมนของเราได้ด้วยนะฮะ เอื้อ เอื้อ เป็นท่าแอคชั่นที่โคตรโคตรจะมันเลยอ่ะ เวลามัน slow และช้าต่อยมัน ยอดเยี่ยมจริงๆ ไปเลยบินซะ <laughs> ตีนปลิ้นให้ได้สิ เราติดอยู่ตรงนี้แล้ว โจ๊กเกอร์นะฮะ ก็ทำการควบคุม โดยส่วนมากนะฮะ ถือว่าควบคุมไปเยอะเลยสำหรับArkham Asylum ที่นี่นะฮะ กวนประสาทละโจ๊กเกอร์ แดกแบทบาแรงซะ โอ้ ก็เป็นการปะทะฝีปากกันนะ ระหว่างโจ๊กเกอร์แล้วก็แบทแมน
If you think I'll let you run.
ทำลายกล้องก่อน มันไส้ ดูไม่ออกละเจ๊ง มาตามหาฉันสินะฮะ ไป คุณรู้ใช่ไหมนั่น มันเป็นกับดักอะ
Of course it is.
แน่นอนผมรู้ เราก็ทำลายเหงือกพวกนี้ด้วยนะครับ คุณจะเห็นว่ามีเหงือกตามพื้นนะ กระดอกกระแดกกระดอกกระแดกอยู่อย่างนี้ ทำการเคลี้ยงมันซะ ทำลายมันด้วยแบทเบอแรง ตืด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 แบทเบอแรง ไม่ใช่แล้วนะฮะ นั่นมันแบทกระแรง เอาล่ะ ทำลายซะ เราก็จะได้ EXP ด้วยนะฮะ EXP พวกนี้ก็จะเอาไปอัปเกรดตัวละครแบทแมน เดี๋ยวพอมันไม่อัพแล้วเดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูแล้วกันนะฮะ
Joker's been busy. These poor guards never stood a chance.
โอ้โห โจ๊กเกอร์นี่มันแบบ ซัดยามล่วงหมดเลยนะฮะ ไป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  กด Space Hold to Run นะฮะ ตืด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 วิ่งไป
Warning, security breach in level B.
เฮ้ย เอื้อ แดกตีนซะเถอะมึง
Warning, security breach in level B2. Warning, security breach in level B.
ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองจบเท่ๆ สเปซวิ่งเข้าไปครับ ใส่ท่าคอมโบ ปุ้ง จริงๆ สู้เฉยๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสเปซเข้าไป ให้ตายสิ
Security breach in level B.
ฮึบ เดี๋ยวทำลายก่อน อ้าว ตรงนั้นมียามยังรอดอยู่
Hey, Batman! Over here!
กาดนะฮะ กาด อย่าไปเรียกว่ายามนะ เรียกกาด
What happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ แบทแมน
Joker happened.
โจ๊กเกอร์น่ะสิ
You're lucky to be alive.
นายโชคดีมากนะ ที่ยังรอดอยู่
He must have gone this way. Door's jammed. I'll try and get it open.
ตรงนี้ประตูมันติดอ่ะ ฉันพยายามจะเปิดมันอยู่ เอาล่ะ ต้องการความช่วยเหลือนะฮะ
Can you hear me? I'm with Batman.
ได้ยินไหม ผมอยู่กับแบทแมน ฮัลโหล
Hello?
Where are they?
เขาอยู่ตรงไหน
Back down there. Do you need help?
ด้านหลังนู่นเลย ต้องการให้ช่วยไหม
No. I work better alone.
ไม่เป็นไร ฉันทำงานคนเดียวจะดีกว่า โอ้ย จับไม้ได้แล้วนะฮะ
Franklin, can you hear me?
แฟง
If you can, help's on the way.
ถ้านายได้ยินนะ ความช่วยเหลือกำลังไปนะฮะ ไป เราก็ไปช่วยเหลือนะครับ ตามวิทยุที่แจ้งมานะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องทำการเอาเหงือกเสียงเหมือนมีเหงือก
Oracle, can you hear me?
Oracle กดแท็บนะฮะ เพื่อดูประวัติ Oracle นู่นนี่นั่นนะฮะ แนะนำให้ไป อ่านด้วยนะครับ
Joker's escaped custody.
อ่านสักนิด
He's running free in Arkham.
คุณจะได้ความรู้เพิ่มอีกหน่อย เพราะว่าตัวเกมเขาตั้งใจทำออกมาจริงๆนะฮะ หลายๆอย่าง
Commissioner Gordon is safe.
มีประวัติตัว ละครให้คุณได้อ่านแล้วก็
Joker's not far ahead. I'll stay in contact.
เป็นเกมที่ทำออกมาได้ใส่รายละเอียดได้ไม่เสียเปล่าเลยทีเดียวนะ หลายๆอย่าง คุณบอกได้เลยว่าคุณลืมไปได้เลยกับเกม Action Hero อเมริกันกากๆนะฮะ เพราะเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในขั้นที่ว่าจุดสูงสุดได้เลย <laughs> คุยกับยามหน่อย
Please, gotta save him.
คุณต้องช่วยเขานะ คุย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 
Thank God.
ขอบคุณมาก
It's Zsasz. He's got Mike.
มันคือแซส นั่นเองเขาจับไม้ไป
He's strapped in the chair. Zsasz has totally lost it. Wait here.
รอนี่แหละ
Can't. He'll kill Mike if he sees anyone trying to get close.
ไม่ ได้เขา
He won't see me.
จะไม่เห็นฉันหรอกนะฮะ ใครก็ตาม ที่เข้าไปใกล้นะฮะ
I see anything that looks even a little bit like a bat,
มันก็ทำการ ช็อตนั่นเองเก้าอี้ช็อตไฟฟ้านี่หว่า
and this guard dies. Do you hear me?
Do you hear me? ปืดไป ต้องหาทางเข้าทางอื่นนะฮะ เข้าทางข้างหน้าไม่ได้นะฮะ ยิ่งเข้าทางนี้มันก็จะเด่นไป ปื๊บปื๊บปื๊บไป เฮ้ยกล้อง ขอทำลายหน่อย <laughs> ทีนี้ใส่ทำลายกล้องจาก Arkham City แล้วนะฮะ คุยกับยามอีกสิ
Zsasz has got my buddy.
นะฮะเรา
He's gonna fry him.
คุยกับยาม
Do something,
แทบจะทุกคนได้เลยนะฮะ
please.
ที่มันเปิดให้คุย
Keep him occupied. I need to get behind him.
โอเค นะฮะ เราก็ จะ
I've got to get close enough
นี่มันก็จะมีประวัติตัวละครปลดล็อกให้ได้อ่านกันเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะมีท่าแอคชั่นต่างๆให้เรา
to Zsasz to strike.
ได้ทำกันด้วย
He'll see me coming on the ground, so I'll stay up high.
กด X นะครับ เพื่อเป็น Detective Mode นะฮะ เพื่อหาจุดที่เราจะ
These old gargoyles should be able to support my weight if I grapple up.
ไป สแกน นั่นเอง ฮึบ Detective Mode อีกหน่อย ปุ๊บ เราต้องเข้าด้านหลังมันนะฮะ ไม่ให้มันรู้ตัวนะครับ โจมตีมันเลย มันจะได้ไม่สามารถฆ่าไอ้ยามคนนี้ได้ เอาแหละนะฮะ
Zsasz is down, but not for long.
กด right control แล้วก็คลิกขวานะฮะเป็น ground take down นะฮะ
Got to get close and take him out.
ตับ ซ้ำเข้าไป
Someone put this animal back in his cell.
รับเบย เยี่ยม ถือว่าน็อกมันได้เรียบร้อยแล้ว
Can you hear me?
Can you hear me? It's thing on นะฮะ ตัวนี้ก็คือ Harley Quinn นั่นเองนะครับ เป็นแฟนของโจ๊กเกอร์นั่นเอง
Pretty hot, huh?
ก็ต้องยอมรับว่าชุดเขาฮอตจริงๆนะฮะ สำหรับภาคนี้ เซ็กซี่ถูกใจจังเลย ไปเจอภาค2นี่ชุดนี่แบบ โอ้ ถูกใจกว่าชุดภาคแรกอีก เดี๋ยวจะมีภาคใหม่นะฮะ Batman Origin หรือยังไงเนี่ยแหละ ก็ต้องรอติดตามกันไปนะฮะ ว่าผมจะซื้อมา walk through ซื้อมาเล่นได้หรือเปล่า
In case you ain't
เอาละ ตอนนี้เขาก็จับตัวพัสดีของเราได้แล้วนะฮะ คุณคิงพิน เอ้ย ไม่ใช่พัสดีของ
You have one chance to surrender, Quinn.
เรา ได้แล้ว นะฮะ
Tempting, Bats,
เธอมีโอกาสเดียวที่จะยอมแพ้นะ
Now the inmates are running the asylum. Well, technically the Joker's
อือฮึ
Shipped in from Blackgate, but you get the idea.
Bye bye for now. ปัก นะฮะฮาร์ลีควินก็ออกมาเปิดตัวแล้วก็แพรมนู่นแพรมนี่นะฮะ
You picking this up?
Oracle, I'm here.
แล้วก็ I'm here.
Just vanished off the network.
He's in control of the security system.
เขา control security system ไปแล้ว
He's probably isolated it from the grid.
That's not all he's done. All police feeds are reporting he's placed bombs all over Gotham. Says he'll detonate them if anyone sets foot on Arkham Island. It's being suppressed at the moment, but the story will break any time now.
He's lying.
He's lying.
It's just a diversion to keep people away.
เขาโกหก นะ
How do you know?
I know him นะคือมันสู้กับโจ๊กเกอร์จนแม่งสนิทละแบทแมนผม
I know him.
เดี๋ยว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 อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด space ก่อน
Should be able to shut
ตอนนี้เราติดอยู่ด้านในนะฮะ ไม่สามารถกลับออกไปด้านนอกได้นะครับ
Chamber. She never was very bright.
โอเค ออกทางนี้ก็ได้นะ เดินออก
He got out. Batman found a way out.
He got out. Batman found a way out นะฮะ ตอนแรกเหมือนว่าจะวิ่งออกด้านนี้นะฮะ แต่เหมือนว่าประตูมันล็อก เห็นไหมอ่ะ มันบล็อกไปแล้วนะฮะ ไปไม่ได้
This is guard 38. I repeat, guard 38.
ก็38 control come in นะฮะ ติดต่อไปยังศูนย์ควบคุม แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ โอ้ no เอาละแล้วก็กระดึ๊บมาทางท่อพวกนี้นะฮะ
Into the guard radio feed.
Steve, more Blackgate prisoners. By the boiler.
Who's that behind them?
Oh my god.
God, it's Joker.
It's Joker.
He's free? How'd he break out?
ซัดไปดิ แต่ว่าโจ๊กเกอร์แม่งก็รอดอีกนั่นนั่นนั่น The Reader เก็บซะ The Reader พวกนี้เก็บไปมันก็จะมีอะไรให้เราได้อ่านนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะบางที เอื้อกระเด็นไปซะ เอาละเอ้ยทำลายเหงือก เอื้อทำลายเหงือกทำลายเหงือกก่อน เหงือกพวกนี้ทำลายครบเราก็จะปลดล็อกนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ เฮ้ย ข้างในมันเป็นแก๊สพิษของโจ๊กเกอร์นะฮะ toxin ของโจ๊กเกอร์ทำให้เป็นบ้าแล้วก็ตายนั่นเองนะฮะ
What is that stuff?
นั่นมันอะไรกันน่ะ
Toxin.
Joker toxin
The room is full of poison gas.
ฟังนะ ก็ห้องนั้นมันก็เต็มไปด้วยสารพิษแล้วนะฮะ
Get in there and help them, Batman?
โอเค ฉันจะเข้าไปช่วยเองในรอยตรงนี้ละปึ๊บปึ๊บขึ้นไปขึ้นมาด้านบนนะ เราก็จะเห็นมีไอ้ท่ออยู่ตรงนี้ เปิดมาซะ เออเออยังเห็นคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะฮะ เราเข้าไปช่วยคนที่รอดอึ๊บ
This isn't a
ถีบไปเลย
escape attempt.
เออโจ๊กเกอร์มันวางแผนเรื่องนี้ไว้แล้วนะฮะ มันไม่ใช่แบบ
Please help me.
มันยอมให้เราจับนะฮะ เพื่อที่ว่าพาตัวมาที่ Arkham Asylum ตรงนี้แล้วมันก็เริ่มแผนการที่จะปั่นหัวเรานั่นเอง เอาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้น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 ล่วงล่วงล่วงตายละเออดีนะกั้นหายใจทัน ไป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 ต้อง hold and run นะฮะ hold run and jump นะฮะอุ้ยระเบิด
Here. Just hold on a little longer, Steve.
จับอีกหน่อยนะสตีฟ ฉันจับไม่ได้แล้ว ฉันจะล่วงแล้ว
Going after the animal who did
ไม่ต้องห่วงสตีฟ ฉันจะจัดการกับไอ้คนที่มันทำร้ายนายเอง
Extraction system. Steve was trying to get to the control panel at the end of the room.
Huh? อ๋ อ สตีฟนะครับ พยายามจะไปที่ปุ่ม control นะฮะ เพื่อดูดอากาศออกนะครับ
Can't believe he left me here.
Son of a โอเค กูจะช่วยมึงไม่ต้องห่วง มานี่ไม่นี่ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นนักโทษนะฮะ แดกหมัดซะ กูไม่ปานีหรอก นึกว่าแบทแมนจะใจดีเหรอจ๊ะ ใจดีนะฮะ ใจดีไม่ฆ่า แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต่อย เอาไปแดกนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม control นะ เพื่อที่จะดูดอากาศออกนั่นเอง เอาแก๊สพิษพวกนี้ออกไปนอกตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารตรงนี้จะได้ปลอดสารพิษนั่นเอง ตึงตะดึงตึง เอาละ เป็นเสียงโจ๊กเกอร์นะฮะ คุมไมโครโฟนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ประตูเปิดแล้ว โอ้โห น็อกกันเกลื่อนกลาด ทำลายเหงือกด้วยนะครับ อย่าลืมทำลายเหงือก ทำลายเหงือก
Go Batman!
You rock!
Joker doesn't stand a chance.
นะฮะ โจ๊กเกอร์จะไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำ นี่ ขึ้นไปเลย ปึ๊บ เอาละ Yo แบทแมน you rock แน่นอนฮะ แบทแมนไม่ล็อก แบทแมนไม่มาตรงนี้หรอก ไม่มาถึงจุดนี้ได้หรอก เอาเหงือก เหงือก เสียงเหมือนเหงือก หาก่อน นี่ไงเหงือก เดี๋ยว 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 อึ๊บ ทำลายเหงือกซะ เอาละ ตามเส้นขีดเขียวๆนี่ไปนะฮะ เดี๋ยว ทำลายซะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย ยังไม่พังอีกเหรอ
You can almost taste me.
อ่าฮะ โอ้โห พวกมัน ชกไปทีหนึ่ง ปึ๊ก เข่า จมูกหายไปซะ พ่อคุณ เรียบร้อยครับ เอาละ ไปกันต่อเลย ข้างหน้ามีเหงือก อึ๊บ โอเค ตรงจุดนี้ก็ได้การอัปเกรดมาแล้วนะฮะ เราก็จะสามารถอัปเกรดตัวละครแบทแมนได้ ที่ผมเคยบอกคุณไปว่า มันจะมีให้อัปเกรดหลังจากที่เราต่อสู้เก็บเวล ทำ combo มากๆก็จะได้เวลเยอะ หรือว่า ทำลายเหงือก ทำพวก challenge ต่างๆให้ครบอะไรพวกนี้เราก็จะได้เวลขึ้นมา ซึ่งเวลพวกนี้เราก็จะมาอัปเกรดตัวละครแบทแมนกันนะครับ โอเค continue ก็จะเลือกนะว่าอัปเกรดอะไรดี นี่ดีกว่านะฮะ เป็น inverted takedown นะฮะ ไปอัปเกรดซะ เป็นการแบบ silent takedown อันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยทีเดียว เอาไว้งั้นแหละ ถึงตอนช่วงหลังๆแรกๆนี้จะยังไม่ได้ใช้ก็เหอะนะฮะ ไป เข้าไปด้านในเลย ดื้อๆประตูเปิดแล้วเย่
What took you so long?
ทำไมใช้เวลานานนักล่ะแบทแมน ตึ๊บ ปิ้ว เก่ง
There's no escape, Joker.
ไม่มีทาง รอดแล้วโจ๊กเกอร์
I will find you.
ฉันจะล่าแก
Ooh, I'm counting on it.
เดี๋ยวก่อน <laughs> เปิดประตูออกมานะฮะ ตรงจุดนี้ก็มี แต่งตะแดน ไอ้ไททันนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่บางกอกไททันนะ คนละอย่างกัน นั่นเขา LL ไอ้นี่มันเป็น ไอ้ตัวที่ติดเชื้อนะฮะ เอาละ ด้านขวาล่างคุณจะเห็นว่า game save นะฮะ มันจะหมุนติ้ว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 แบบนี้นะฮะ ไป ฮึบ โอเค Space Double Tap เพื่อหลบนะฮะ เดี๋ยวทำให้ดู แบบนี้ อึ๊บ คลิกเดินซ้ายขวาหน้าหลังและ space 2ทีเพื่อโดดหลบนะฮะ เอาละ ทำการหลบการโจมตีระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้มันได้นะฮะ โอเคพุ่งเข้ามาปาแบทแบแรงใส่แล้วโดดหลบ มันจะวิ่งเข้าไปชนนะฮะ ช่วงที่มันมึนอยู่เราก็ทำการชกมาเลย ชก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  ฮึบ โดดหลบก่อน โอเค เวลามันจะชกพื้นนะฮะ เราต้องโดดหลบซะ โดดหลบให้มันวิ่งชน โอ้ย มันชกมั่วได้ด้วยเว้ย โดดหลบ เลือดลดนะ จะเห็นสังเกตว่าด้านซ้ายมีเลือดแบทแมนอยู่นะฮะ ซึ่งเลือดแบทแมนไม่ใช่ auto regen นะฮะ แต่มันจะ regen เอง <laughs> regen เองตามไอ้นี่ เอ้ย หลบไม่ทันเจอศพขว้าง มันจะ regen เองตามการต่อสู้ของเรา ยิ่งเราสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะ regen ฮึบ เวลาเราปา เวลามันติดมือนะฮะ มันก็จะ slow ให้เราเห็น ชกซะ ต่อสู้กับมันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อึ๊บ โดดหลบกัน รอครับ รอ รอครับ รอ เฮือ ตึม โอ้โห หมัดสะเทือนเรือนโลก มา เข้ามาเลย come on อ้าว ข้างไปเลย เป็นไรอะนาย เป็นโรคหัวใจ ปวดหัว ขึ้นสมอง จี๊ดเลย จี๊ด จี๊ด เอื้อ เอื้อ กึก กระตุก ตายเลย ทีเดียว
That was unexpected, wasn't it? Well, note to self, need stronger test.
Need stronger test subject นะฮะ ต้องการ ตัวอย่างที่แข็งแรงกว่านี้
Seeing as how I'm feeling generous, I'll give you this one for free.
เอาละฉันจะให้ครั้งนี้แบบฟรีๆเลย
Knock me off, I dare you.
น็อกฉันซะแบทแมน
End this.
ส่งฉันร่วงลงไปตายด้านล่าง
Pull the plug, stop me once and for all.
เลย จัดการเลยสิ จบเรื่องทั้งหมดซะ ปุ๊บ แบทแมนก็ไม่ฆ่านะฮะ เนื่องจากความที่จะเป็น โคตรของโคตรของโคตรคนดีของแบทแมนนะฮะ จริงๆแบทแมนเนี่ยดูภายนอกอาจจะดูเหมือนว่าโหดร้ายนะฮะ แต่จริงๆแล้วภายในใจเนี่ย เสถียรมาก เป็นคนดีที่เสถียรสุดๆเลย เสถียรกว่าซูเปอร์แมนอีกนะฮะ ซูเปอร์แมนแบบภายนอกดูเป็นคนดีอะไรต่ออะไร แต่ข้างในเหมือนว่าจิตใจนี่แบบถูกชักจูงง่ายนะ ความดีด้านในยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ แบทแมนนี่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วเนี่ย จะต้องบอกเลยว่า อ้าว ตัวนี้จะมียาม ขึ้นชื่อว่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วเนี่ย
Quick,
จะต้องมีพลังพิเศษ
get in here before more of them come.
ใช่ไหมอย่างซูเปอร์แมน ซูเปอร์เกิร์ล นู่นนี่นั่นนะฮะ กรีนแลนเทิร์น หาเหวอะไรต่ออะไรนะ ก็จะต้องมีพลังที่เหนือธรรมชาติ แต่แบทแมน เนี่ย
Batman, I'm over here!
ถือได้เลยมั้ง โดยส่วนตัวผมถือนะ ว่ามันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพียงคนเดียวที่ไม่ต้องมีพลังวิเศษเลยนะฮะ ถือว่าพลังเขาทัดเทียมกับพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆได้เลย เนื่องจากสมองอันชาญฉลาดของเขา แล้วก็การฟิตร่างกาย
It came out of nowhere.
กับไอรอนแมนนี่ผมเชียร์แบทแมนมากกว่านะ ถือว่า มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นผู้เป็นคนดีมากกว่าไอรอนแมนนะ คิดว่างั้นนะฮะ
Call it extreme isolation.
โอเค
Only way in is via the transport system.
Open it.
เปิดมัน ซะ
Not a problem. I'll just need to call another cell.
ไม่มีปัญหา ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ประตูตรงนั้นก็ยังเปิดไม่ได้นะฮะ
Okay.
ไอ้นี่เขาก็จะทำการแฮ็กระบบให้เรา
Wrong here. The main security loop is locked.
โอเค มาถึงฝั่งนี้เอามาไม่ทัน
Joker.
อ๋อโจ๊กเกอร์
There's no escape, Joker.
ไม่มีทางหนีแล้วโจ๊กเกอร์
I don't want to escape. I'm having way too much fun. I even have you here to keep a smile on my face.
<laughs> Smile your face. คือมันกวนประสาทดีอะนึกออกปะมันทำท่ากวนประสาท แล้วก็ลักษณะการวางแผนมันนี่แบบเรียกได้เลยว่าเหนือชั้นแบบกวนประสาทอะยอดเยี่ยมมาก ปักเขาให้นะฮะ
Officer Bowles.
Officer Boles นะฮะ ก็กลายเป็นพวกโจ๊กเกอร์ไปซะแล้วซะงั้นนะฮะ ไปแล้วซะงั้น ไปซะงั้นซะแล้วอะไรของกูวะ อือฮึเอาละเดี๋ยวจะให้ฮาร์ลีควินดูแลตัวจิมกอร์ดอนนะฮะ ไป
Transport system is down.
เราต้องไป ช่วย
Best I can do is open the
ผู้การกอร์ดอนนะฮะ โอเค วิ่งมาฝั่งนี้คุณจะเห็นThe Riddler เก็บซะ
I should go back to the holding cells. Bowles wasn't too smart. He'll have left a trail.
เอาล่ะโบไม่ได้เป็นคนฉลาดนะก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้แน่นอน เราก็จะย้อนกลับไปตามร่องรอยของ Officer Boles นะฮะ เจ้าหน้าที่โบเพื่อไปตามหาจิมกอร์ดอนต่อนั่นเอง เอาละ เอาละกด Tab นะ Tab จะเป็นการเปิดแผนที่นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ แบทแมนนี่แม่งยอดคนจริงๆ ไปจ้ะ ออกไปด้านนอกกัน โอเค ด้านขวาล่างคุณเห็นว่าเกมมัน save แล้วนะฮะ หมุนติ้ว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 หมุนอยู่เห็นไหมโอเค พอมันหมุนเสร็จเนี่ย ก็เป็นอันว่าเกม save เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ โอเค
Oracle, I'm getting him back. Joker will not win. I won't let him.
ฉันไม่ปล่อยมันหรอก
I'm starting where he was taken. A guard named Frank Bowles attacked him.
ช่างมันเถอะ
If I find Frank, I'll find your father.
อ่ะฮะฉันจะตาม เจอที่แฟรงค์ไป
Bruce, hurry, please.
โบคนเดียวกันนะฮะ โอเคปลดเร็วๆก็เถอะนะฮะโอราเคิลก็เป็นลูกสาวของจิมกอร์ดอนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอาละงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย